นะโมตัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะคะขอจาคะ เพราะความตระหนี่ ยินดีในการให้
ยินดีในการให้
ด้วยฝ่ามือที่ชุ่ม
ด้วยฝ่ามือที่ชุ่ม
ยินดีในการสละ
ยินดีในการสละ
ผู้ควรแก่การขอ
ผู้ควรแก่การขอ
และแบ่งปัน
และแบ่งปัน
อยู่ครองเรือน
อยู่ครองเรือน
ถวายทานแด่สงฆ์
ถวายทานแด่สงฆ์
ผู้มาทั้งสี่ทิศ
ผู้มาทั้งสี่ทิศ
ผู้มาถึงแล้ว
ผู้มาถึงแล้ว
และยังไม่มา
และยังไม่มา
โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ปฏิบัติดี
ผู้ปฏิบัติดี
ชอบ
ปฏิบัติ
เป็นผู้รับ
เป็นผู้
ในทานนี้
ในทานนี้
รวมทั้งสามเณร
รวมทั้งสามเณร
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เตรียมกรวดน้ำเนาะท่านใดที่จะกรวดน้ำก็เตรียม ทำที่กรวดน้ำนะห้ามมา
ค่ะ นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 51 ค่ะ ได้มา ทำกิจกรรมสัมพันธ์ณธรรมสถานพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ ในห้องเรียน ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันนี้ใส่ผ้าถุงนะคะ วันนี้ทำอะไรกันคะ ทำไก่ค่ะทำผ้ามันไก่
ถวายภัตตาหารเรียบร้อยเนาะ
นี่คือ
เตรียมตัวนะแจกที่กรวดน้ำ ไหนใครได้ยินเสียงพระสาธุขึ้นหนึ่งครั้ง ใครสาธุเสียงดังให้ถูกหวยนะ เสียงสาธุไม่มีใครคุยกันเลย เมื่อวานเราได้เรียนแล้วหลวงพ่อวิริยังได้บอกว่า เอกังนามทิง อะไรที่ว่าเป็นหนึ่ง สมัยนั้นไม่มีใครตอบได้เป็นปัญหาที่พระสารีบุตรถามไว้ แล้วพระเถระก็เฉลยว่า สัพเพสัตตา อาหารปิติกา สัตว์โลกอยู่ได้เพราะอาหาร พระพุทธเจ้าจึงอธิบายต่อไปว่า อาหารก็มีหลายอย่าง อาหารที่เราทานทุกวันเขาเรียกว่ากวฬิงการอาหาร อาหารเป็นคำข้าว แต่ยังมีอาหาร หลายอย่างที่ผู้คนได้รู้จัก นั่นก็คือผัสสะอาหารและ วิญญาณอาหาร ผัสสะอาหารก็คือ การสัมผัสเช่น การให้กำลังใจกัน เวลาที่ท้อแท้ อย่างคนคิดสั้นเนี่ย ถามว่าทำไมเขาคิดสั้น นั่นก็เพราะว่าเขาขาดอาหาร วิญญาณอาหารอาหารคือพลังใจพลังจิต หรือกำลังใจก็สำคัญ วันนี้เมื่อทุกท่านได้ให้อาหารถวายอาหารกับพระคุณเจ้าและก็สามเณรเป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมกลับไปให้อาหาร กับคนในชีวิต กลับไปให้อาหารกับคนที่บ้าน โดยการให้กำลังใจกัน คำพูดที่ไพเราะ ภาษาการโอบกอดก็ถือเป็นภาษาอาหาร นะ เป็นการให้เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกัน โดยปกติ ถ้าจะถวายอาหาร กับพระที่ได้บุญมากก็คือพระที่เข้าฌานแล้วก็ ออกจากนิโรธสมาบัตินี่จะได้บุญเยอะ แต่พระอาจารย์คิดว่า ถ้าโยมถวายอาหารกับเณรที่กำลังหิวจัดเนี่ย ก็ได้บุญเยอะเหมือนกัน อันนี้โมทนาบุญที่พวกเราได้หล่อหลอมน้ำจิตหล่อหลอมน้ำใจเป็นที่บ้านเหนือเป็นเรือบ้านใต้ ได้มาน้อมนำพระทหารดีๆถวายกับพระคุณเจ้าและสามเณร เมื่อพระคุณเจ้าและสามเณรฉันแล้ว ก็จะตั้งใจทำความดีให้สมกับอาหารดีๆที่ได้ฉันเข้าไปในแต่ละมื้อในแต่ละวัน
เพื่อน จะคอยย้ำเตือนกัน เวลาผมชื่อเนกบอกว่าจะขออาสา งานหนักแบกหามผมชื่อเนเกียรติละเอียดทำตามขึ้นชื่อลือนามนอนอวดสวดมนต์ผมชื่อเนตึงไม่ตึงไม่บ่น เมตตาทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสผมชื่อเน หานกล้าหาญทำได้น่าหวงดวงใจจำไว้จำไว้ผมชื่อ